สวัสดี ครับผมวันนี้ มาเที่ยวเมืองตากนะฮะแต่เจอแจ็คพอตนะครับวันนี้ มากัน หลายคันมาเป็นหมู่คณะมางานแต่งนะครับมางานแต่ง มีปัญหานะ <laughs> เป็นช่างนะครับ แต่ว่ารถมาเกิดปัญหานะฮะเครื่องมือไม่มีนะฮะ แก้ไขไม่ได้เลยคันนี้ เกียร์พังนะฮะเปิดไฟกระพริบอยู่นะเกียร์พังนะ ตรงนี้ มุ่งหน้าแม่ละมาดอีกเก้าสิบเอ็ดกิโลนะตอนนี้เสียอยู่กลางทางนะครับไปดูกันนะคันนี้เกียร์พังแบบไหน Honda Civic ตัวนี้นะครับครับตามหลังมาดีๆนะคันนี้นะ เป็นปัญหา นี่ฮะ ตัวนี้รถปีใหม่ ไม่กี่ปีนะมีปัญหาเรื่องเกียร์นะ Honda Civic ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราดูเราดูกันว่าปัญหาที่เจอคืออะไรนะ คันนี้ น้องๆนะตามมาด้วยกันนะครับ พัง จบเหตุนะกับเคสนี้ ยกสไลด์เข้าศูนย์อย่างเดียวนะครับ นี่นะครับ วิ่งมา กำลังจะไปไหว้พระนะครับหลังจากไปงานแต่งเสร็จนะครับโอ้โหเป็นเป็นช่างในชีวิตนี่เป็นแบบนี้ตลอดเนาะ มาเจอกับตัว ไม่เจอไม่รู้ ในนี้รถน้องนะครับ ทีมงานที่มาด้วยกันนะครับ มาดูด้านในนะตัวนี้เป็น Honda City ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ขับตามหลังกำลังจะไปไหว้พระเลยโทรมาบอก รถเสียพี่ดูให้หน่อยโอ้โหใจแป้วเลยเรา เป็นช่างถ้าไม่มีเครื่องมือก็จบอยู่ดีนะครับ เอาเบื้องต้น สตาร์ทนะครับ สตาร์ทนะครับ ไปต่อนะเมื่อกี้รถยกโทรมาติดต่อรถยกแล้วนะคันนี้ ทำไมถึงเกียร์พังนะครับ สาเหตุเป็นปัญหาอีกแล้วนะปัจจัยรถยกนะครับ ดูนะ ใส่ R ใส่ R นะตำแหน่งเกียร์ไปเนี่ยวิ่งไม่ไปแล้วเห็นไหม สายพานมัน น่าจะขาดไปแล้วหรือหลุดไปแล้วนะครับ นี่ N นะ แล้วปัด N นะครับ ใส่ดีนะ นี่ นะ เรียบร้อย เรียบร้อยดี <laughs> กับเคสนี้ เจอกับตัวนะฮะเจอจนได้นะครับ อืม อันนี้ต้องยกนะฮะ สอบถาม ทีมงานเราแล้วนะที่มาด้วยกันบอกให้ยกกลับไปที่อู่เลยนะค่ารถยกประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับ ค่ารถยกนะประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับ ถามว่าคุ้มไหม มันก็ต้องคุ้มนะเพราะว่า มันเป็นรถ คนรู้จักกันเนาะก็ต้องทำให้นะครับ ศูนย์ก็ไม่ประกันอะไรทั้งสิ้นแล้วหมดประกันแล้วนะตอนแรกเช็คประกันบอกว่ามีประกันอยู่นะ ตอนนี้ไม่มีประกันประกันไม่เหลือแล้วนะ วิ่งมาที่ แสนโล นะ ยังไม่ถึงแสนหมื่นเลยนะครับเกียร์ไปซะแล้วนะ ฮอนด้าตัวนี้นะครับ อ่ะก็คันนี้นะผมจะยก กลับไปที่อู่แล้วทำการซ่อมนะครับ อันนี้เรา ต้องเปลี่ยนสายพานในเกียร์นะแล้วก็เปิดดูสมองสมองถอดออกมาล้างใหม่หมดอะข้างในนะครับ ถึงจะจบนะกับเคสนี้นะครับนะขณะนี้ เรามีร้าน คาแคร์นะสมหวังคาแคร์นะเราจะฝากรถไว้ที่นี่นะ เออลุงเขา ใจดีมากเลยนะ เดี๋ยวเราจะนัดรถ สไลด์นะครับ มายกนะเราฝากไว้ที่ร้านของลุงก่อนนะครับ รถสไลด์ก็จะมาประมาณบ่ายสามนะตอนนี้ก็ประมาณ บ่ายโมงนะฮะ ตอนนี้ประมาณบ่ายโมงนะนี่เข็นเดี๋ยวเราเข็น เดี๋ยวเราเข็นช่วยเข็นช่วยเอาหน้าเข้าก็ได้ไม่เป็นไร ก่อนนะฮะ ใส่เกียร์เดินหน้า
ออกกำลังกายบ่อย
สุดเลยสุดเลยไปสุดเลยก้อยชิดขวาไว้ ไปเลยไปเลย
ขึ้นมาข้างบนเลยใช่ไหมพี่
สุดเลยตรงก็ไปสุดนั่นเดี๋ยวรถสไลด์มาเดี๋ยวเขาลากขึ้นเอง
แค่นี้ออกได้เลยครับแค่นี้ก็ได้ครับ
อ๋อครับครับครับโอเคนะขอบขอบคุณมากนะครับผม ครับครับ นี่ ถามน้องแล้วว่าอาการมีสะดุดตึกตึกตึกเท้าอะไรเงี้ยมีบ้างไหมเขาบอกว่าคันนี้ไม่มีเลยนะไม่มีอาการใดๆทั้งสิ้นเลยนะขับมาดีๆเกียร์หลุดไปเลยนะครับ อืม ก็ตามนั้นนะเดี๋ยวเราจัดการให้นะไม่ต้องกลัวนะรถ หาอู่แถวนี้เราคง เขาเรียกว่ามันยากอยู่นะฮะเพราะว่ามันอยู่ ทางไปเขาไปป่าเลยนะครับ ก็ นัดรถยกมายกนะเดี๋ยวกลับไปจัดการให้ที่อู่นะครับ กับเคสนี้ จบแน่นะเดี๋ยวรอตามเดี๋ยวเราทำคลิปออกมาให้ดูนะกับการแก้ไขปัญหาเกียร์คันนี้นะครับ Honda City ปี สองพันสิบเจ็ด นะเครื่อง หนึ่งจุดห้า นะครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์นะกดติดตามให้เราด้วยนะครับ เดี๋ยวรอรอดูรอชมรอตามนะครับ สวัสดีครับผม
One, two, three, come on!
Come on, come on.